โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเอาหินกันนะผมก็เป็นภารกิจ ไปเอาหินครับผมเอาหินเสร็จแล้วก็เกตนิดนึงครับผมนะครับ เกตนิดนึงแล้วก็ บทอัดนะผมบทอัดนะก็เป็นอวสิทธิพิธีนะผมสำหรับงานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปเอาหินกันนะผมก็ขี่รถไปที่เมืองไปด้วยกันเลยนี่แหละนะครับผมไปด้วยกันเลยนะครับไป โอ้ยมืดๆจังเลยเนี่ยไฟก็ สว่างหรือเปล่าวะไฟมันสว่างหรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอ้โหก็ถือว่าก็มองเห็นนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยสว่างว่ะ นะผมก็เลี้ยวไปตรงนี้เลยผมเอาหินนะครับเอาหินนะครับผมเอาหินเยอะเยอะเยอะเอาหินนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เยอะโอ้โหขนาดกดเบรกแม่งยังขึ้นหินได้เลย <laughs> ขนาดกดเบรกนะครับมันยังไม่ฟังอ่ะมันยังไปปีนหินเฉย โอเคเราจะรอดไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับรถก่อนแล้วกันนะครับกลับรถก่อนแล้วกันนะครับแมว มือโอเค โอ้โหรอยดำกลับรถดิ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็ถอยไปเลยถอยไปเลยวาดวาด เอ้าทำไมมันเลี้ยวไปฝั่งนู้นน่ะ โอ้ยก็แนะนำให้ใช้รถพ่วงนะผมสำหรับใครที่จะทำตามนะให้ใช้รถพ่วงนะ ก็ ถ้าใช้รถธรรมดามันได้น้อยครับผมแล้วก็มันจะได้วิ่งบ่อยนะครับ ใช้รถพ่วงนี่บางเผลอๆมีหนึ่งรถครับผม <coughs> โอ้โหก็โอ้โหผมเลี้ยวผิด ยังไงดีวะทุกคนถอยหน่อยถอยหน่อยถอยไปถอยไปถอยไปลูกพี่ถอยไปโอเค โอเคโอเคโอเคนั่นแหละครับผมแล้วก็กดซื้อไปเลยหนึ่งรถครับผมเรียบร้อย หนึ่งรถไปเลยหนึ่งรถไปเลยก็เดี๋ยวผมจะ warp ไปเลยแล้วกันนะครับผมจะ warp ไปเลยแล้วก็ จะมาลากเอารถไถไปเกตด้วยกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลากเอารถไถไป ไปเกตด้วยกันอ่ะนะครับผม โอ้ยเร็วๆหน่อยดิพี่มาเทช้าหน่อยเนี่ยฮะ เอาเราขยับให้หน่อยเทดักๆนะ <laughs> ตูดไปว่าด่าครับผมโอเคผมไปเดี๋ยวเรา warp ไปกันเลยตอนนี้เราอยู่เมือง2นะครับ ค่า warp 800ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับผมไม่แพงเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับทำไมมาเกิดตรงนี้ไอ้บ้าเนี่ย เดี๋ยวเอารถไอ้บ้านี้ขยับออกก่อน ครั้งที่แล้วเรามาเอารถบดมาบดนะ <laughs> นะผมเดี๋ยวเอาขยับออกก่อนอ๋อยังมีรถหนึ่งคันจอดอยู่ตรงนี้อีก <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเดี๋ยว โอเคจอดไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เอารถเอ้านี่ไงรถเกรดเราก็อยู่นี่ไง นะครับ ขออภัยทุกคนกันด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะถอยไปหน้างานนะผม แต่ทุกคนคิดว่าผมจะถอยเข้าได้ไหม ผมว่าผมถอยเข้าได้ปะ นี่ไงก็มันถอยไม่ยากครับผม อีเนี่ยมันถอยไม่ยากหรอกนะครับผมนี่ไงถอยไม่ยากใช่ไหมนี่ไง มันก็จะเบี้ยวไปอย่างนั้นแหละ ถอยใหม่ถอยใหม่ทุกคนถอยใหม่อู้ วุ่นวุ่นวุ่น วุ่นวุ่นไม่ใช่ รถพ่วงมันมีเทอร์โบอยู่นี่หว่า วุ่นวุ่น ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าจะกี่รถนะไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองดัมดูว่ามันจะกี่รถ ผมว่าน่าจะรถเดียวน่าจะพอมั้งนะผมสำหรับภารกิจนะไม่ใช่ว่าเทไอ้นี่รถเดียวนะ โอเคดัมดูว่าเดิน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 โอเครถเดียวนะขอรถเดียวนะพี่ขอรถเดียวนะครับ ไม่รู้ว่ารถเดียวจะพอผมว่าไม่น่าพอ <coughs> มันไม่น่าพอนะทุกคนครับ เอาสองรถก็ได้โอเคไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราคืน <laughs> เอาบ่อผมซับคืนนะผม ไม่เป็นไรเราตักบ่อผมซับโอ้โหรถแรงมากทุกคนขึ้นอีกชันๆได้เลยมันเหลือ7มันได้ 73% ก็เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปซื้ออีกสักนิดนึงมันก็จะได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปซื้ออีกสักนิดนึงครับผม ไปกันเลย ไปกันโลดครับผมไป วุ่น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  ไปกันเลยไปกันเลยก็ทางสะพานตรงนี้ยังไม่มีกำหนดสร้างนะครับนี่สะพานตรงบริเวณเนี้ย ยังไม่มีกำหนดสร้างนะครับก็รอไปก่อนละกันนะครับผมรอไปก่อนละกัน ไปที่เหมืองครับผม <coughs> กำหนดสร้างก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะ <laughs> เพราะมันสร้างเหมือนกันกับไองานเปิดเมืองผมก็เลยไม่อยากสร้างติดกันสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเข้าป่าเข้าดงไปเลยโอ้แล้วทีนี้ผมจะออก เดี๋ยว ทีนี้ผมจะไปซื้อยังไงเนี่ยเดี๋ยว เรากลับรถใหม่ก่อนนะผมกลับรถใหม่ก่อนมัน เอ้ยอีบ้าเอ้ยหักเลี้ยวแม่งไม่เลี้ยวให้ ไอตัวไอ control นี่มันหลุดนะผมโอ้โหอะไรวะ โอเคเนี่ยผมต้องให้หางมันตรงๆก่อนนะถึงจะถอยได้ครับผม ถ้าหางมันเบี้ยวมันจะถอยไม่ได้นะครับโอเคให้หางมันตรงๆก่อนแล้วก็อย่ากดคันเร่งค้างครับผม อ๋อเขาบอกให้แบบว่าเลี้ยงความเร็วอ่ะนะครับผมเลี้ยงความเร็วนะครับถ้าความเร็วมันสูงเกินไปก็ปล่อยครับผมความเร็วมันต่ำก็กดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เลี้ยงความเร็วครับผมก็อย่าไปกดค้างนะอย่าไปกดค้าง ก็ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม <coughs> ก็เอาไปสัก ครึ่งรถน่าจะพอมั้ง พอหรือเปล่า เกือบเต็มแล้วกันเนาะเกือบเต็มแล้วกันนะครับผมเกือบเต็มนะครับ ไม่ต้องเอาไปเต็มหรอกนะครับเพราะว่า มันเปลืองครับผมมันเปลืองพอละ แค่นี้ก็พอไปเดี๋ยวเราไปหน้างานกันเลย <coughs> ไอ้นี่ควรเลยนะ ใช้ควรเผายางมาต่อยครับผม ก็ตอนนี้จะเช้าแล้วผมจะเช้าแล้วสวัสดีครับ จะเช้าแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปกันเลยดีกว่าโอ้โหว่าจะได้ไปเอา <laughs> ว่าจะได้เอารถไถมาจะได้ย้ายรถไถมาเกตมันไม่ได้ย้ายนะเนี่ยแต่ว่ารถไถเราก็มีในจอดอยู่เนี่ย ก็มาเกตเลยนะโอ้โหมันจะเลี้ยวไปแพะอะไรวะ นี่ โอ้โหชนตูดไม่โคย โอเคเดี๋ยวเราจะตั้งลำไปฝั่งนี้นะครับ เยอะอย่าบอกว่าชนต่อไม้โอ้ไม่ชนว่ะแต่ชนเสาไฟครับผม โอ้ยเดี๋ยวอะไรของพี่เก๋ครับนี้เอาแบบนี้กันเลยแล้วกันนะเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะผม ถอยไป โอเคได้อยู่ผมได้อยู่นะครับผมได้อยู่ ได้อยู่ <coughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ สวัสดีครับรถบดครับผมนี่ผมรถบดเราก็จอดหันหน้าเข้าหากันนะผมไม่ดีก็ถือว่าดีครับผมเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ มิตรภาพที่ดีก็ต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับผม โอเคผมก็ดัมไปเลยผม โอเคครับผมขุด แล้วก็เทไปครับผมเทไปหวังว่าพี่เกคงจะเสร็จนะ อย่าบอกนะว่าไม่เสร็จอ่ะอย่าบอกนะเสร็จเถอะพี่ เสร็จเถอะนั่นแหละ โอเคครับผม <coughs> ทีนี้ทำอะไรต่อครับผมทีนี้เอ้า บ้าต้องเอารถบดออกจากทางด้วยเหรอไม่ต้องเอาออกนะ ไม่ต้องเอาออกครับผม แทนป้าบโอเคก็ต้อง เขาบอกว่าให้เอารถไถไปปรับแต่งมา <laughs> ชิบหายแล้วไง ทุกคน เอาไปแต่งยังไงอะ แล้วมันจะแต่งยังไง โอ้ยหนอ จะแต่งยังไงถอย โอเคกว่ามันจะสตาร์ทเครื่องได้แล้วรถคันนี้นะ ใช้เวลานานมากเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีแล้วทุกคนโอ้โห ครับโอเคเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าก็ได้ไม่เป็นไรครับผม ก็ เรื่อยๆครับผมเอาเรื่อยๆได้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ไม่พอก็ต่อคลิปหน้าครับผมนะครับ มันจะได้ไหมเนี่ยลูกพี่ ด้วยต้องเอาเกรดเดอร์มาลุยวะ เดี๋ยวลองเอาเกรดธรรมดาเกรดดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาเกรดเดอร์นะครับเดี๋ยวผมจะ ปาดดินมาด้านหน้าแล้วกันนะครับ เอาอะไรอีกเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวเดินทางก่อนนะผม ป้าเดินทางก่อนละกันโอเคหมุนครับผมหมุนแวบปั๊บปั๊บ แวบปั๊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 บปื๊บถอยจึ๊บจึ๊บนี่ครับผมปั๊บโอเคถอยเอามาเดินดู โอ้ได้แล้วเปล่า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  ได้หรือเปล่าวะน่าจะได้มั้ง โอเคผมเป็นการเกรด เอ้ผมว่าเอาเกรดเดอร์จะดีกว่านะผมถ้างานแบบนี้นะ หรือเปล่าวะ เกรดธรรมดามันก็ดีอยู่นะแต่ว่า ผมว่าเกรดเดอร์มันแบบ ผานมันใหญ่อ่ะมันน่าจะดีกว่านะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวผมเอา เกรดเดอร์มานะครับผมคลิปหน้าแล้วกันนะผมก็ มันก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปย้ายเอาเกรดเดอร์มาผมแล้วก็บทก็เป็นว่าเสร็จพิธีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับผม